สวัสดีครับวันนี้พามาชมรถเก๋ง3แบรนด์ที่ผ่อนเพียง 5,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะครับและที่สำคัญวันนี้จัดโปรโมชั่นให้เหมือนเดิมจัดจุกๆให้นะครับและวันนี้มีตัวพิเศษเพิ่มเติมเข้ามาให้อีกนะครับผ่อนเพียงแค่ 3,000 กว่าบาทตลอดสัญญาราคาแค่แสนกว่าบาทนะครับซื้อผ่อนได้ซื้อสดได้ตัดสดได้นะครับนี่เลยครับเจ้านิสสันอเมร่าตัวนี้นะครับเมื่อวานเพิ่งลงคลิปไปนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวเอามาให้ดูชัวร์ๆให้ดูแบบเต็มๆนะครับบอกก่อนเลยว่าอเมร่าตัวนี้เป็นรถเดิมที่ เจ้าของใช้แบบทนุถนอมมากนะครับเป็นรถที่ body เดิมทุกอย่างนะครับรับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้และกลับใหม่นะครับถ้ามีหรือตรวจเจอผมยินดีซื้อคืนนะครับหรือว่ารถมีปัญหาสามารถเอามาเปลี่ยนคันใหม่ได้นะครับรถทุกคัน ย้ำนะรับประกันศูนย์สูงสุด3ปีนะครับรับประกัน body ศูนย์หมดทุกอย่างนะครับอย่างเช่นสมมุติว่านิสสันรถมีปัญหาที่ไหนขี่เข้าศูนย์บริการนิสสันได้ทั่วประเทศไทยนะครับอย่างมิตซูนะครับมีปัญหาก็ขี่เข้าบริการมิตซูได้ทั่วประเทศโตโยต้าก็ขี่ได้ก็ถ้าเป็นโตโยต้าก็ขี่เข้าศูนย์บริการโตโยต้าได้ทั่วประเทศเหมือนกันนะครับแบรนด์ซูซูกิก็ขี่เข้าศูนย์ซูซูกิได้ทั่วประเทศเช่นเดียวกันนะครับแล้ววันนี้เดี๋ยวผมพาชมไล่ดูทีละคันไล่ดูทีละ step นะครับว่าลูกค้าชอบเป็นคันไหนและชอบรุ่นไหนผ่อนไหวที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยววันนี้มีคำตอบให้นะครับและมาดูกันนะครับอย่างเช่นอเมร่าตัวนี้นะครับเป็นรถปี 2012 จด 2013 นะครับแต่เลขไมล์แค่แสนกว่านะครับประมาณ 140,000นะครับบอกก่อนเลยว่าตัวนี้จัดแม็กให้แล้วเรียบร้อยแล้วก็เปลี่ยนยางมาให้ใหม่แล้วนะครับยางใหม่มากนะครับสำหรับตัวนี้นะนี่เลยครับ 2024 นะครับยางตัวนี้คือสวยจริงนะครับอันนี้คือเป็นรถเดิมๆที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้ขัดเลยนะครับอันนี้มาให้ดูแบบเรียวๆเลยนะครับนี่นะครับภายในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับก็เป็น นี่ครับที่ปรับกระจกก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะครับปรับ หน้ากระจกพับกระจกได้นะครับตัวนี้ก็บอกได้เลยว่าออปชั่นตัวท็อปเลยนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับและที่สำคัญตัวนี้มีปุ่มสตาร์ทให้ด้วยนะครับระบบแอร์ auto off ปิดได้ปกตินะครับจอวิทยุแอร์เย็นเจี๊ยบปกติเลยนะครับมาฟังเสียงกันนะครับผมมองว่าตัวนี้งวด 3,000 กว่าบาทตลอดสัญญาเนี่ยคุ้มมากเลยนะ นี่ครับ รถ แอร์เย็นปกติเลยนะครับเสียงวิทยุใช้ได้ปกติเลยนะแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับเปิดมานี่ นะครับเดี๋ยวปรับระดับกันนะครับเดี๋ยวฟังเสียง นะครับวิทยุนิดหน่อย
Looking for this, but now you're in my way. Your stare was holding, ripped jeans, skin was showing. Hot night wind was blowing.
เสียงดีมากเลยนะครับเสียงเพราะด้วยเดี๋ยวให้ดูด้านหน้ากันเลยแล้วกันนะครับ นี่สวยมากนะครับสำหรับตัวนี้นะ เดี๋ยวเราก็ดูด้านท้ายด้วยนะครับ สวยมากนะครับรถเดิมเดี๋ยวรับประกันให้เลยนะครับตัวนี้สวยมากรับประกันความสวยเลยนะครับ มาเดี๋ยวดูด้านหน้ากันเลยนะครับรถเดิมนะครับเครื่องไม่สั่นไม่อะไรเลยนะครับเนี่ยดูน็อตฝาโปรงได้รถเดิมกริบเลยนะครับน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขันไม่เคยถอดเลยนะครับนี่สวยมากๆเลยนะครับอันนี้คือสภาพเข้าใหม่นะครับเนี่ยให้ดูเลยนะครับใหม่กริบเลยนะครับเครื่องไม่มีเยิ้มนะครับตัวนี้นะบอกเลยว่าสวยเดิมกริบเลยนะครับ นี่ครับทุกอย่างนะครับบอกก่อนเลยว่าใครได้ไปคือคุ้มแน่นอนนะครับและคุ้มราคาด้วยงวดแค่ 3,000 กว่าบาทตลอดสัญญาในอายุในการผ่อนนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านท้ายนะครับเอ้ยบางคนบอกเอ้ยถูกขนาดนี้รถเคยติดแก๊สมาหรือเปล่ามาดูกันนะครับรถมือเดียวนะครับ ดูเอกสารสิทธิ์ได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับนี่อันนี้ก็คือจะเป็นรอยเดิมจากโรงงานนะครับนี่นะครับเป็นรอยโป๊จากโรงงานมาทั้งหมดเลยนะครับยางอะไหล่ก็ใช้ได้ปกตินะครับแม่ลงแม่แรงมีให้ครบหมดทุกอย่างเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันนะครับนี่รถสวยมากนะครับ สวยจริงนะครับเครื่องไม่สั่นอะไรเลยนะอยากให้มาดูตัวจริงด้วยถ้าใครสนใจนะครับก็ทักเข้ามาได้สอบถามได้เลยที่ @999G นะครับหรือว่าโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์โทร 061 092 1072 นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบเดี๋ยวให้ดูอีกคันหนึ่งนะครับเป็นตัว Mitsubishi Mirage นะครับตัวนี้ก็จัดโปรโมชั่นเหลือเพียงแค่ 200,000 กว่าบาทนะครับผ่อน rate ประมาณ 5,000 กว่าบาทตลอดสัญญาเหมือนกันนะครับเป็นตัวหน้าใหม่หน้าหล่อสวยด้วยนะครับใครส่งหัวใจมาเยอะ จัดชุดแต่งให้นะครับหรือว่า ส่งของขวัญมาเยอะนะครับรับชุดแต่งไปเลย1ชุดนะครับเลือกได้เลยว่าจะเอาแบบไหนจะเอาสเกิร์ตก็ได้หรือว่าจะเอาแม็กแต่งก็ได้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูสำเนาเล่มก่อนนะครับรถมือเดียวนะครับผู้ถือกรรมสิทธิ์คือเป็นบริษัทสามเหลี่ยมออโต้แล้วเรียบร้อยนะครับรถปี 2020 นะงวดประมาณ 5,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะครับรับประกันศูนย์รับประกันทุกอย่างไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพิคอนไฟไหม้และกลับใหม่นะครับรถทุกคันผ่านการรับประกันศูนย์ทั้งหมดนะครับนี่สวยมากนี่เป็นลาย Kevlar ด้วยนะครับตัวนี้สวยมากนะครับนี่นะครับ เป็นที่ปรับไฟฟ้านะครับปรับหน้ากระจกพับกระจกได้นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับสวยมากเลขไมล์มีแค่ 23,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับนี่สวยมากนะครับเบาะเขาจะเป็นลายแบบลายกราฟิกนะครับตัวนี้นะมาฟังเสียงกันนะครับผมบอกเลยว่าสวยมากมิราจนี่ก็เป็นรถตัวหนึ่งที่ ไม่ได้ว่าเล็กเกินไปนะครับ นะเลขไมล์แค่ 20,000 นะครับราคาเพียงแค่ 200,000 กว่าบาทนะครับป้ายแดงก็เกือบ 600,000 นะครับแอร์ก็เย็นเจี๊ยบปกติเลย นะครับ นี่สวยมากรองรับระบบ USB Bluetooth ได้ปกตินะครับ ระบบ Apple CarPlay เนี่ยเชื่อมได้ปกตินะครับมีปุ่ม Auto Stop ด้วยนะครับก็สายเสียบ USB นะครับด้านหน้านี้นะครับออโต้นะครับปกติเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหน้ากัน นะครับสวยมากนะครับเดี๋ยวให้ดูรอบคันก่อนมิราจตัวนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับเป็นสีเทาดำเมทัลลิกนะครับ สวยนะครับนี่ไฟท้ายเป็น LED นะครับแต่ไฟ ไฟท้ายเป็น LED นะครับแต่ว่าไฟเลี้ยวเนี่ย จะเป็นฮาโลเจนนะครับสวยมากแล้วก็มีไฟทับทิมด้วยนะครับตัวนี้สวยมากๆเลยนะครับสวยนะครับต้องมาดูตัวจริงนะครับถึงว่าจะสวยมากแต่ก็ตัวนี้เปลี่ยนยางให้ใหม่แล้วทั้ง4เส้นนะครับ สวยจริง นี่ครับสวยมากนะครับตัวนี้มองกี่ครั้งก็สวยนะงวดเพียงแค่ 5,000 กว่าบาทตลอดสัญญาเองนะครับปี 2020 ด้วยนะครับรถไม่ได้ถือว่าเก่านะครับเพราะว่าปี 2025 ก็เพิ่งแค่ 3 เดือนเอง นะครับนี่นะครับรถเดิมสวยกริบหมดทุกอย่างนะครับ โอ้โหนะครับให้ดูหัวน็อตก่อนนะครับหลักๆเลยนะครับน็อตไม่เคยขยับไม่เคยแกะไม่เคยขันไม่เคยถอดเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะป้ายแดงก็ประมาณเกือบ600,000นะดาวเท่าไหร่ดาวก็ประมาณเกือบแสนนะครับถ้าเป็นมิลาดป้ายแดงนะแล้วผ่อนเท่าไหร่ผ่อนก็อยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาท 8,000 นะครับ และตัวนี้ผ่อนเพียงแค่ 5,000 กว่าบาทตลอดสัญญาถ้าสนใจก็ทักมาผมได้ที่ @999G หรือว่าโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์โทร 0610921072 ครับและมาดูอีกคันหนึ่งนะครับก็เป็นตัวท็อปก็เป็นตัวสวยเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้นะก็จัดแม็กให้แล้วเรียบร้อยเป็นสีเทาดำด้วยนะครับปี 2017 เลขไมล์แค่แสนเดียวนะครับราคาอยู่ประมาณ 200,000 ไปปลาย 300,000 ต้นๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับบอกก่อนเลยว่าสวยมากๆนะครับสำหรับตัวนี้เป็นเจ้า Toyota Yaris นะครับขับดีมากนะครับขับดีขับสบายเครื่องไม่อืดเลยนะครับโฉมนี้นะครับสวยจริงๆนะครับงวดผ่อนก็ประมาณ 5,000 กว่าบาทตลอดสัญญาเหมือนกันนะครับวันนี้จัดให้ไม่ได้งวด 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเลยนะครับมีคันเดียวแค่งวดประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับตลอดสัญญาทั้งหมดเลยไม่มีบอลลูนไม่มีขั้นบันไดนะครับฟรีดาวคือฟรีดาวดาวคือดาวนะครับสำหรับเรานะครับนี่ครับเลขไมล์แค่ 100,000 ไฟไม่มีโชว์นะครับ นี่ฟังเสียงสตาร์ทได้นะครับปกติเลยนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับสำหรับตัวนี้ และที่สำคัญตัวนี้ห้องเครื่องคือสวยมากๆนะครับสวยทุกคันเลยนะครับวันนี้จัดให้ไม่แต่คันแจ่มๆทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับเครื่องไม่สั่นไม่แรงเลยนะครับอันนี้คือเปิดแอร์แล้วเรียบร้อยนะครับรถมือเดียวนะครับนี่ให้ดูตรงหัวน็อตเลยนะครับไม่เคยแกะไม่เคยขันเลยนะครับรถเดิมๆนะครับเราเน้นรถเดิมนะครับรถมือเดียวนะครับ ดูเอกสารได้นะครับถ้าลูกค้าอยากรู้จริงๆนะครับ ทักมาได้เลยนะครับที่ @999G หรือว่าโทรมาผมได้ที่เบอร์โทร 061-092-1072 นะครับโอ้โหสวยมากงวด 5,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะครับเจ้ายารีตัวนี้นะครับขับดีมากเลยนะไม่เครื่องไม่อืดไม่สะดุดเลยนะครับ นี่ นะครับสวยมากรถเดิมๆกริบๆเลยนะครับภายในสวยจริงนะครับสำหรับตัวนี้นะ นะครับ แจกแม็กให้แล้วเรียบร้อยแม็กใหม่ยางใหม่นะครับสำหรับตัวนี้ นะครับสวยเดิมกริบเลยนะครับและมาปิดตัวสุดท้ายนะครับเจ้าซูซูกิสวิฟตัวนี้นะครับเป็นรถอีโคคาร์เครื่อง 1,200 นะครับแต่ว่าตัวนี้จัด เป็นรถอีโคคาร์เครื่อง1,200นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ย ปกติที่เราเจอก็จะเป็นเครื่อง1,200จะเป็นเครื่อง3สูบใช่ไหมนะครับ แต่ว่าวันนี้ Suzuki Swift นะครับเขาทำเป็นรถที่แบรนด์4สูบออกมานะครับ ซึ่งบอกได้ว่าแรงและประหยัดน้ำมันมากๆนะครับเขาเนี่ยบอกเลยว่าเป็นตัวที่กระทัดรัดมากๆนะครับสำหรับเจ้า Swift ตัวนี้นะครับ และที่สำคัญตัวนี้จัดให้แล้วเรียบร้อย จัดทรงลงแม็กให้นะครับ แต่งสเกิร์ตให้แล้วรอบคัน งวดก็ประมาณ 5,000 ตลอดสัญญาเหมือนกันนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นลายแม็กดอกไม้นะครับ สวยมากนะครับ นี่นะครับ เป็นโทนสีขาว ตัดดำตัดน้ำเงินนะครับสำหรับตัวนี้นะ ก็บอกเลยว่าสวยมากๆเหมือนกัน เป็นจอทัชสกรีนนะครับ จอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ พวงมาลัย multifunction ด้วยนะครับ ปุ่ม auto stop มีให้หมดเลยนะครับโอ้ยสวยมากนะครับ ที่เปิดจะอยู่ด้านบนนี้นะครับ บางคนจะบอกว่า Swift เป็นรถแค่ 2 ประตูนะครับ สวยมากนะครับกลิ่นหอมด้วยนะตัวนี้นะ นี่นะครับ แต่งสเกิร์ตให้แล้วรอบคันเรียบร้อยนะครับอ่ะถ้าใครสนใจคันไหนทักมาผมได้ ทักมาสอบถามได้ที่เบอร์โทร 061 092 1072 นะครับ หรือว่าแอดมาหาผมได้ที่ @999G นะครับ หรือว่าอยากมาดูรถที่หน้าร้าน เข้ามาได้เลยนะครับ ที่สาขามินบุรีนะครับ ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้านะครับ ชื่อเต็นท์ชื่อว่ารถหล่อ by สามเหลี่ยมออโต้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ